อ่าครับวันนี้นะครับเราก็มาดูกันในส่วนของการปรับ action ให้กับตัวเกมนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราเข้าไปที่ก้อนข้อมูลของเราเหมือนเดิมก่อนนะครับ ให้ไปที่ Document นะครับ เสร็จแล้วไปที่ก้อน ไอ จี Marker Data เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Copy ไฟล์ที่อยู่ใน Flash Drive เนี่ยเข้ามาเก็บไว้ใน My Document ของเรานะครับ เสร็จแล้วดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปที่ส่วนของ jumping action นะครับ ใน jumping action ก็จะมีท่าทางตัวละครที่เราทำเสร็จไว้เรียบร้อยแล้ว สอง ท่าคือ ในส่วนของท่ายืนกับท่าเดินนะครับ ส่วนท่าที่ครูจะให้เรานำเข้ามาก็คือท่ากระโดดนะครับ ในท่ากระโดดตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ บางคนก็จะมีแค่ภาพเดียว บางคนก็จะมีหลายภาพนะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ เสร็จแล้วก็ปรับตามปกตินะครับ ก็คือมี left กับ right นะครับ ในฝั่งของ right ก็ให้ปรับค่าเป็น flip แอล อาร์ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้ว display time ตัวนี้ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ สังเกตว่าตัวละครจะ flip ขึ้นไปก็คือต้องมาปรับตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือ per action setting ถ้าเราไม่ปรับตรงนี้ตัวละครมันจะอยู่แกนด้านล่างนะครับเมื่อเราปรับตัวนี้เสร็จแล้ว ก็ไปที่ฝั่งของ left บ้างนะครับ left ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ปรับเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราได้แล้วนะครับ สามท่านะครับ ส่วนท่าอื่นเราก็ add เข้าไปเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าโดนโจมตี ท่าตายนะครับ ท่าเตรียมต่อสู้นะครับ แต่ตัวนี้ครูจะพูดถึงในส่วนของท่ากระโดดก่อนนะครับ ตอนนี้เรา add animation เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลือกไปที่คำว่า gadget gadget นะครับ ใน gadget ตอนแรกเราจะมีแค่ท่ายืนกับท่าเดินนะครับ ครูได้สอนเราเซตไปแล้วนะครับ ว่าให้เราเซตยังไงนะครับ บางคนเซตนะครับ ตัวละครเดินเฉยก็มีนะครับ ไม่ขยับนะครับ ให้กลับไปดูที่แอนิเมชันตรงนี้นะครับ ท่าเดินนะครับแอนิเมชันตรงนี้ ในนี้มันจะมีคำสั่งให้มัน loop อยู่นะครับ ก็คือท่าเดินนะครับ เลือกไปที่ท่าเดินก่อน แล้วมองมาทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ Display Other Setting ตรงนี้ มันจะมีคำว่า Infinite Looping อยู่ตรงนี้นะครับ ต้องติ๊กด้วยไม่งั้นตัวละครมันจะเดินแล้วค้างนะครับ อ่า ตรงนี้เราเซตเป็นแล้วนะครับ ครูกลับไปที่ตัว gadget เหมือนเดิม อ่า ตอนนี้เราจะมาเริ่มเซตกันแล้วนะครับ อ่า อันดับแรกเลยก็คือให้เรากดบวกตรงนี้ขึ้นมานะครับ และเราก็ตั้งชื่อตัวนี้นะครับ ตอนแรกมันเป็น action นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นคำว่าโดด เสร็จแล้วมาเลือกตรง action to be assigned ตรงนี้นะครับ เป็นคำว่าโดดนะครับ หรือก็คือท่ากระโดดนั่นเอง แล้วเลือกให้มันกระโดดไปทางขวามือแบบนี้นะครับ ยังไม่ต้องสนใจตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเลือกค่าตรงนี้เป็น jump นะครับ jump jump ก็คือให้มันกระโดดขึ้นนะครับ แล้วก็เลือก don't design it ตรงนี้เหมือนเดิมนะคือไม่มีการเคลื่อนไหวคือเราจะกำหนดเองนะครับ แล้วปรับ movement speed ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อย นะครับ jump speed ตรงนี้เป็น สองร้อย นะครับเราปรับแค่นี้แล้ว แล้วลองมาดูในส่วนของ action โปรแกรมตรงนี้นะครับ สังเกตว่าเวลาเรากดท่ายืนเนี่ย มันจะมีคำว่าเดินกระโดดเห็นไหมครับ มันจะเชื่อมต่อกันจะสัมพันธ์กันนะครับ ถ้ากดท่าเดินก็จะมียืนกระโดดเห็นไหมครับ แล้วถ้ากดท่าโดดล่ะ ก็จะมียืนกับเดินนะครับ ตอนนี้เรามาเซตให้กับท่ายืนก่อนนะครับ ติ๊กไปที่ท่ายืนนะครับ แล้วลองดูทางฝั่ง the next action โปรแกรมตรงนี้นะครับ สังเกตว่าของครูเป็นสีแดงของเราอาจจะยังเป็นสีดำอยู่นะครับ เลือกยืนเดินนะครับ ค่าปรับตามนี้นะครับ เดินเสร็จแล้วเลือก key command เป็น the following command was enter ก็คือเลือกเป็นแบบ left right นะครับ แล้วก็กดเลือก pass ไป status pass เมื่อกดนะครับ เสร็จแล้วกลับมาตรง action สอง ตรงนี้ใหม่ครับ กดไปที่คำว่าโดด อ่า โดดตัวนี้เราจะ set key command เป็นตัว x หมายความว่าถ้าเรากดตัว x เมื่อไหร่นะครับ up on pressing ก็คือตัวละครจะกระโดดขึ้นนะครับ ตัวนี้บางทีใน Windows โปรแกรมนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ เราอาจจะไปเซตค่าทีหลังได้ ในส่วนของ Action ในเกมนะครับ จะมีส่วนของ Setting อยู่นะครับ บางทีเรากดตัว X ไม่ได้อาจจะเป็นตัว A อย่างเงี้ยครับก็เปลี่ยนได้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ switch if nothing is enter นะครับ ก็จะมีส่วนของ other ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนนี้ให้เราเลือกเป็น there is a wall under for underfoot underfoot ก่อนนะครับ underfoot พูดผิดนะครับ ตรงนี้ก็คือหมายความว่าพื้นที่ทางเดินเนี่ยจะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ เวลามันกระโดดขึ้นอ่าส่วนต่อไปนะครับ กลับมาที่ shoot an action โปรแกรมใหม่เดินนะครับ คลิกไปที่ท่าเดิน ท่าเดินก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตรงนี้เราก็ปรับค่าเหมือนเดิม ร้อย ร้อย move move speed กับ jump speed นะครับ เราจะมายุ่งตรงส่วนนี้นะครับ the next action โปรแกรมต่อ เดินเสร็จแล้วยืนนะครับ ก็เลือกเป็น left right up on release อ่ายืนนะครับ โดดบ้าง โดดก็จะเป็น x เห็นไหมครับ สังเกตว่าตัว x จะเป็นตัวเชื่อมต่อแต่ละจุดอยู่นะครับ นี่ก็คือกด x up on pressing นะครับ แล้วก็ there is a wall under underfoot นะครับอ่าได้ละทางเดินนะครับ ส่วนไปมาเซตส่วนต่อไปมาเซตตรงท่าโดดบ้างนะครับ ในท่าโดดตรงนี้ก็จะมีในส่วนของข้างล่างนะครับเราก็จะปรับเรียบร้อยแล้วก็คือเป็น jump กับ don't design it ตรงนี้นะครับ ปรับแล้ว Movement Speed ครูปรับเป็น หนึ่งร้อย นะครับ Jump Speed ปรับเป็น สองร้อย นะครับ เสร็จแล้วค่าตรงนี้ โดดแล้วยืนนะครับ ก็มันก็จะไปสัมพันธ์กับค่าตัวแรกก็คือ left right นะครับ pass ไป โดดแล้วเดินอ่าตรงนี้จะเป็น all อ่าครูเปลี่ยนเป็นคำว่า all นะครับอ่าไม่แน่ใครอาจจะเปลี่ยนเป็น left right ก็ได้ลองเปลี่ยนดูนะครับครูเปลี่ยนเป็น all แล้วก็ pass ไปนะครับอ่าตัวนี้เราปรับเรียบร้อยเราก็เซฟเก็บไว้นะครับอ่าเสร็จแล้วยังไม่เสร็จนะครับ ให้เราไปที่ในส่วนของ moving and jumping setting ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องปรับลักษณะของตัวละครเรานะครับ ตามค่าต่างๆนะครับ ตัวส่วนแรกเลยนะครับที่เขาเขียนว่าอ่าอะไรครับ movement distance ตรงนี้นะครับก็คือเป็นระยะทางของการเคลื่อนไหวนะครับ ไปทาง vx ก็คือแกน x ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือการเคลื่อนไหวสูงสุดก็คือไป x เหมือนกันก็ครูก็ใส่ ห้า หมดเลยนะครับ เราลอง test ดูนะครับถ้าเราปรับค่า max ตัวนี้เป็น หนึ่ง หรือเป็น ศูนย์ นะครับ ลองดู ถ้าปรับเป็น ศูนย์ ตัวละครจะไม่วิ่งเลยจะเดินอยู่กับที่นะครับ ตรงนี้ยิ่งเราใส่ค่าตัวนี้เยอะเท่าไหร่ตัวละครก็จะวิ่งเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับส่วนต่อไปก็คือส่วนของ accurate accelerating นะครับ ตรงนี้นะครับ lateral movement เอ เอ็กซ์ อ่านี้ก็มาอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นส่วนที่เป็นการเร่งการเคลื่อนไหว เป็นส่วนเร่งนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนที่สามนะครับ ตรงนี้อ่าส่วนที่สี่ตรงนี้ deceleration and accelerating lateral movement อ่าอ่านยากหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการชะลอการเคลื่อนไหวนะครับ แต่ที่เราจะดูอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนข้างล่างนะครับ ให้เราปรับค่าตามครูแบบนี้นะครับ jumping and falling parameter ตรงนี้นะครับ ค่าตรงนี้จะสัมพันธ์กัน หมายความว่าถ้าเราปรับ speed ตรงนี้นะครับ เยอะนะครับ gravity สูงเนี่ยสมมติ gravity สักห้าเนี่ยตัวละครจะกระโดดต่ำนะครับ แต่ถ้าเราปรับหนึ่งถึงสามเนี่ยตัวละครจะกระโดดสูง เราก็ต้องมาปรับ speed ตรงนี้ลงนะครับ มันจะสัมพันธ์กัน ก็ลองเช็คดูนะครับ ตอนนี้ครูปรับเป็น speed เป็น ยี่สิบ gravity เป็น สอง นะครับ ครูก็ลองเซฟแล้วลองไป test ดูนะครับอลองกด play ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ปรับแล้วมาแล้วนะครับ แล้วเราลอง test ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวละครจะเดิน อันนี้แค่ปรับแค่ห้านะครับ เดิน แล้วเราลองกดกระโดดดู อ่า เห็นไหมครับ กระโดด ตัวละครจะกระโดด อันนี้คือ ยี่สิบ นะครับ กระโดดสูงมาก อ่า แกนสองแกนจะสัมพันธ์กันนะครับ ตกไปแล้วนะครับ ก็ยังเดินได้อยู่ นี่ก็คือเนื้อหาที่ครูจะสอนให้เราในวันนี้นะครับ เราก็ลองเซตตรงนี้ดูนะครับ เสร็จแล้วก็เซฟเป็นไฟล์แล้วเก็บไว้นะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ